สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง โอ้ ป่าอีกแล้ว
มื้อนี้แดดตั้งแต่เช้าเลยป้าลุงเอ้ย นี่มาสี่คนคือเก่าผู้ ทางนั้นกำลังกินข้าว กินข้าว ทั้งกินทั้งย่าง
ยังบ่ทันหน่อไม้
กินข้าวกับขนมไข่ บ่ได้กินแต่ขนมไข่ มาแต่เช้าป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเฮาแต่เก่าแต่มาแล้วถือข้าว แต่นี้เฮาบ่ได้ถือข้าว มาเลาะแล้วก็พากันเมือกินข้าวสวยบาดนี้ บ่แม่นข้าวเช้าได้ ข้าวสวย ฮอดเฮือนพุ้นแหละ จึงได้กิน เฮาน่ะบ่ได้ถือมา มาแต่เก่าก็บ่ได้ถือ
เฮ็ดหน้ามันเป็นตาอยากดำนาคือว่าเด้อ
มื้อนี้เข้าป่าหาหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้หรือบ่
ลืมให้มาแบกเอาแยงมาสอดหัว
เออเนาะ เป็นตาสิมี ป้าลุง สองอันเฮียงกัน แต่ว่าอยู่ทางในพุ้นก็มีป้าลุงสองอัน ข้างทางนั้นป้าลุงเอ้ย เห็นแต่ปลายมันนี่ป้าลุง นี่เห็นแต่ปลายมันนะ อันนี้ก็สองอันป้าลุงเอ้ย นี่ มาจับกล้องเองก็เลยสิสับซะก่อนป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เฮาได้ธงมาป้าลุงเอ้ย นี่ธงเฮาหาก็ได้ส่ำนี้ หาก็มาป้าลุงเอ้ย ได้อันหนึ่ง ก็นี่ได้สามอัน สอง ตัวหนึ่งมันแมงป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็ยังแมงอยู่นี่ เดี๋ยวสิสับออกป้าลุงเอ้ย เลาะไปนำกันเรื่อยๆ ป้าลุง โธ่ ค้นหาก่อนป้าลุงเอ้ย หน่อไม้เฮาก็ฮอดบ่ได้ปานใดซ้ำ บ่ตามามื้อนั้นเฮาบ่มีคนหาเลย ได้แต่อันใหญ่ๆ มาเหมือนมีแต่ฮอยหา เขาจะเอามาหาก่อน น้ำ เขาจะเอามาหาก่อนก็เลยบ่ได้ปานใดป้าลุงเอ้ย เลาะไปมีแต่ฮอยสับ โอ้ ได้บ่เฮ้ย วู้ โอ้ ปีนห้วยปีนฮ่อง สายบู๊ บ่าวคิด ย่างมาเพิ่นมาพ้อเห็ดละโงกป้าลุง มันหักบานเบิดละป้าลุงเอ้ย นี่นะเฒ่า ตัวนี้เฒ่า ตัวนั้นบาน สามดอก เขาเจ้าจนบ่เอา เขาเจ้าจนเตะทิ้ง เห็ดละโงกขาวบาน ดอกจูมมันบ่เห็น ยังแข็งๆ อยู่ป้าลุงเอ้ย อันนี้เฒ่าแล้ว อันนี้น่ะเฒ่าแล้ว ดอกเดียวนี่ยังแข็งๆอยู่ มาพ้อหน่อไม้หลายป้าลุง หน่อไม้อยากแมง โอ้ สอบเอาป้าลุงเอ้ย บ่เป็นหยัง ออกมาบ่งแป้นแล้วป้าลุงเอ้ย หัวหยองหัวยอง เหื่อแตกเหื่อแตน สิเพิ่นน่ะอยู่หว่างลุ่มนี่แหละ วู้ เมื่อยย่าง ย่างฮอบทีบฮอบแดนป้าลุงเอ้ย มื้อนี้หน่อไม้บ่หมานปานใด บ่หมานคือแม่ตามามื้อนั้น ว่ามีคนหาก่อนป้าลุงเอ้ย มาแล้วมีแต่ฮอยหา โอ้ จ่มหยังเนาะ เอามาให้เบิ่งซื่อๆ เฮาผ่าป่าผ่าดงมา เต็มกะต่าแล้วบ่ ฮะ เมื่อยแล้วได้นี่ ย่างจนสิบ่ออกฮอยเลย
เต็มแล้ว เต็มพอดี จักสิเต็มลงหลุมหรือเต็ม
โอ้ย สิพลาด เต็มเลยทางนี้ ถุงก็มี กระสอบบ่นะ
กระสอบ
ทางนี้เด้
เต็มลงหลุม เต็มลงหลุม
เต็มลงหลุม ขอดลงหลุม
ขอดลงหลุม
สิไปต่อบ่นี่ ไปต่อว่าซั่น ป๊าด
ไปพี่น้อง
น้องกิ๊ดหิวข้าวเลยตอนนี้ เติมพลังก่อนว่าซั่น สิพากันขับรถแล้วก็ขึ้นไปเลาะหว่างเทิง เพราะว่าขี่รถมาป้าลุงเอ้ย
ตลอดบ่เปลี่ยน
เอ้า
ขับมาตลอด ได้ยินหมู่ว่ามาหา บ่อึดบ่อยาก เพิ่นมาหาเด้
บ่เห็นได้เด้เนาะ เฮาเห็นฮอยเขาเจ้าหาก่อนเด้
เขาหาแต่ว่าชวน
เพิ่นมาเทิงเจ้าก็มีบ่จ๊ะ
หาเทิงบ่มี
โตเตะก็เอาแล้วบ่ เติมพลังก่อนทางนั้น ไป สิพากันลุยต่อทางเทิงพู้นแหละป้าลุง ของเฮาก็ได้หลายเติบป้าลุงเอ้ย โอ้ บ่ได้สอม เลาะทางใดก็มีแต่คนหาป้าลุงเอ้ย หน่อไม้ก็อึดๆ เออ ให้แต่บ่ตกซอกตีน หน่อไม้เฮาเอามา จะแหนงมันป้าลุงเอ้ย
ตาย เอามา
สอมเอา อันนี้ฮอบสองป้าลุง ฮอบหนึ่งน่ะปะอยู่อันถุงอยู่ คาอยู่รถ จักวือ
ตอม
สอง เรื่องอันเลย ฮะ เลาะทางใดก็มีแต่คนหา ฮอยหา ก็สงสัยเขาเจ้าหาไปขาย หมุนต่อ หน่อไม้เฮาได้เลยสองอันป้าลุง อันที่สาม เห็นบ่ เดี๋ยวว่าสับเอายาวๆไปเลย มาสอบมาปอกมัน สับเอาอยู่หลุมไปเลย มือหนึ่งจับ มือหนึ่งสับ สงสัยกล้องสิสั่นอยู่ สามอัน นี่หน่อไม้เฮา นี่หน่อไม้ป้าลุง ตัวนี้นะ บักใหญ่ไปเลย แต่ว่าเป็นปูดมันงอแล้วของอยู่เทิงพุ้น ฮากมันขึ้นสูงเด้ อันนี้หน่อไม้ เขาเจ้าหาหลายป้าลุงเอ้ย มีแต่ฮอยหา ฮอยหา ฮอยสับ ป้าลุงเอ้ย หน่อไม้ หัวน่ะยงยองบ่ได้ เต็มตาแล้วบ่นี่ สับเอา มันบ่นั่น สับเอานั่งลงนัก ตัวนี้ โอ้ ป้าลุง หน่อไม้เฮา หน่อนางดินบ่มีเลย
ตกดำ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าหาแล้ว ได้ส่ำนี้ก็โอ้แล้ว เลาะไปนำกันอีกป้าลุง เห็นหน่อนางดินอันหนึ่งป้าลุง เห็นมันดินอันซุ่มๆ ไปเซาะเบิ่งบัด หน่อนางดิน โอ้ ป้าลุง คันสิสับมือเดียวก็ย้านกล้องสั่นป้าลุงเอ้ย สับก่อนป้าลุง ได้มาแล้วป้าลุง หน่อนางดินเฮา นี่ใหญ่เติบป้าลุงเอ้ย พ้ออีกแล้วป้าลุง เขี่ยไปว่าใบไม้ปก ใบไม้ปกมันไว้ โอ้ ก็ดีมานมานป้าลุง หน่อนางดินสองอันเลย โอ้ เดี๋ยวสับก่อนป้าลุง ได้มาแล้วป้าลุงเอ้ย ได้สองอันหน่อนางดินเฮา นี่ โอ้ ย่างมาพัดว่าพ้อเห็ดปวกป้าลุง โอ้ย แต่มันออกน้อยออกดีป้าลุงเอ้ย เห็นแต่สี่ดอกหนึ่ง เด้ๆๆ โอ้ย ป้าลุง ป้าลุง นี่ๆๆ โอ้ย ป้า ป้าลุง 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 เห็ดปวก เห็ดปวก ป้า จะแม่นดอกใหญ่ เจ้าก็ออกหลายบ่จักป้าลุง ซอตเด็ดป้าลุง บ่คิดว่าสิพ้อป้าลุงเอ้ย โอ้ ได้ยินเสียงคนไล่งัวใกล้ๆ นี่ป้าลุง โอ้ย ป้าลุง เห็ดปวก จุจุบุเลยป้าลุง ได้ยินแต่เสียงคนไล่งัวใกล้ๆ นี่ เบิ่ง นี่ แล้วก็เห็นอีกดอกหนึ่งป้าลุง นี่ เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ป้าลุง จักว่ามีหลายกว่านี้บ่จัก เลาะไปเลาะมาพัดเห็นเห็ดปวกป้าลุงเอ้ย จุเพิ่นน่ะยังหาหน่อไม้อยู่หว่างลุ่ม แต่มันบ่หลายป้าลุง โอ้ย ตัวนี้มันเปื่อยเลย เอาเมือใส่แกงหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย เอาดอกมัน โอ้ย หัก เอาเมือใส่แกงหน่อไม้ป้าลุง โอ้ บ้งกินตีนมันป้าลุง โคตรหอมป้าลุงเอ้ย ดอกนี้ดอกหนึ่ง โอ้ เสียดายออกน้อยป้าลุงเอ้ย ได้สิเลาะเบิ่งอีก จักว่ามีอีกบ่จักป้าลุง ป้าลุง สังเกตหน่อไม้เฮา
เห็ดปวกดอกขาวเนาะ
แม่น ถุงก็เต็ม
จนเหี่ยวเนาะ เห็ดแต่มันแดด
ของไม่มีแล้วป้าลุง ของเขาบักใหญ่ไปเลย มีแต่ถุงข้าว โอ้โห โอ้ ของเฮาเต็มถุง
ขนม
ได้หลายเติบอยู่ป้าลุงเอ้ย สามบ่อน สามเทื่อจอดรถ พากันเมือแล้วป้าลุง อย่าลืม มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี
ฝากช่องพ่อมีเด้อพี่น้อง
ช่องพ่อมีป้าลุง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเด้อป้าลุง
สบายดีพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ